สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภุคนครับ วันนี้สันซาวพามาชมบรรยากาศซ้อมใหญ่ครับวันนี้ครับซ้อม เตรียมความพร้อมครับ วันนี้ซ้อมใหญ่มือนครับ ไล่กลุ่มปิดนาริตาไลฟ์ครั้งที่30นะครับอาจารย์น็อตอาจารย์น็อตกินหยังอาจารย์น็อต
นี่ขอครับผมมาเนี่ยครับ
ที่ข่าวบ่ครับ อาจารย์น้ามันนี้มันลอยกระทงจะบ่ไปลอยกระทงบ่ครับ
บ่มีกระด้งให้ร้อยบ่
บ่มีครูบ่
เดี๋ยวไม่ครู
ร้อยเดียวก็ได้บ่เป็นหยังครับแต่ก็คันมีคู่ก็ดีจังซี่แหมครับ
บ่มีครูแม่นครับ อ้าวอาจารย์เต้า
ผมบ่ได้ไปลอยกันแน่ผมบ่มีครูมันบ่มีกระทรวง
คือว่าไฟแล้วบ่ทันแล้วอยู่บ่บัดนี้
มันเนี่ยครับ
โอ้ คืนนี้ตี 3ไม่ทันแล้วอยู่บ่อ้าว
ขึ้นเฮ็ดบีมครับขึ้นเฮ็ดผู้เดียวเมื่อไฟผมนอน
ทีนี้ ต้องแคมมาตั้งแต่4 โมงแลงเหมือนครับ <laughs> มานั่งขาสอบ
ยอดครับ
เอา พร้อมแล้วบ่
พร้อม
เปิดเครื่องตั้งแต่4 โมงแลงหมดเลยแล้วตีมันซ้อมอยู่นี่ เปิดเครื่องไว้อะไร
ติดดังจังกัน
เอ้าไม่ไหม้บ่ตัวนี้
เดี๋ยวมาเมีย
เอ้าโอ้ไม่เดือมา มีไม่อยู่บ่โอ้ย
เขาไม่ได้ออกมาเลยผู้ใดเก็บเขาไม่ได้เก็บเลยไหม
ไม่ใช่บ่ไม่เจ้าไหม
ไม่อยู่บ้านไม่ลืม
โอ้ไม่อยู่บ้านเลยมาเดี๋ยวให้ครับ
ขอโทษหลายๆไอ้
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นเตรียมพร้อมครับ ซ้อมมาแล้วน้องแคมอยากซ้อมมาแล้วน้องแคมมาถ่ายแต่4 โมงแล้วนักดนตรีไปใส่เบิดนี่
บ่มีเวียกครับเลยมา
อ๋อ นะครับมือเบียดมือท่อมบ้าเตรียมพร้อมเบิดสุผู้ทุกคน เพราะว่าสิเป็นนักร้องก็มาเดี๋ยวอาจารย์หนิง อาจารย์นี้ขึ้นเวทีครับไปซ้อม อยากซ้อมมาได้อยากเปิดเครื่องอะไร อาจารย์หนิงวันนี้ซื้อหนูมาฝากบ่ครับ
นะครับ มีตัวหนึงมันยายทวดเอาไว้ให้
โอ้ยครับ
เราโทรบอกถ้าเศร้าผุนแล้วว่าบ่ต้องเอาหนูมาเด้อยายมีตัวหนึงเก็บไว้ให้อยู่ว่าซั่นว่ามักกิน
โอ้ โอ้ครับ ครับผม
ขัวมือแรงขัวมือแรง
ครับของแรงนะครับเนาะ
เออ
เมื่อกี้ตาห้องหิวเข่าบ่กินเข่า ป้าขึ้นเวที หัวหนาวก็มาแล้วครับ
โอ้ยูทูบเบอร์
ครับผม
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
กินครับกิน โอ้บอครับวันนี้มันเปิดเองครับมันเปิด
พ่อว่าเปิดเครื่องอะไร เปิดได้ป่ะไปได้ป่ะ ไปเศร้าได้ป่ะ ครับไปเบิ่งทีมงานอยู่เบื้องหลังแม็กต่อสายไฟหรอบ่แม็ก ฮะ ทำไมเราจะได้เท้าขึ้นแดดจากเท้าขึ้นรอแต่ว่า อุ้ย
อาบน้ำไหมครับอาบน้ำไหม
อุ้ยบ่อาบน้ำจากมือเหรอครับ บ่อาบทุกมือเนาะอาบทุกมือ ต่อไฟแล้วหรอบ่
ยัง
เออไป ครับระบบ เอาบ่โอ้ยตั้งไว้ตั้งแต่4 โมงแล้วครับ4 โมงแรง พร้อมแล้วครับแต่นักดนตรีเพิ่นก็ กินข้าวกินน้ำเนี่ยบางคน คนก็พร้อมนะครับ จังน้อยก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับ
ท่านที่สามหมานไปแล้วนะคะ
ครับ การซ้อมสร้างแสบดากโดนจานนมครับ
เศร้าแสบดาครับเศร้าแสบดา
แสบดากว่ากินตะมูมาได้แสบดาก
ทักมาคันว่าทักมาเดี๋ยวก็จะทักไปเอง
นะครับ
กินเผ็ดทรมานตูด
ท่านที่สี่ปะเนี่ย
ท่านที่สี่นะคะ
ทีมงานเบื้องหลังเฮา
จ้า
ท่านที่สี่จับกันต่อเลยค่ะรางวัล 1,000 บาทท่านที่สี
ข้างบนกับข้างบนเขาเฮ็ดหยังกันเนี่ยจานนมนี่เฮ็ดหยังนี่
่
จับรางวัลเนี่ย
ได้แก่
จานมาหมดเลย
จับรางวัล
มาแล้
เอ้าเขาต้องซื้อบัตรเข้าไป
10
ว
บ่
ถ้าเจ้าซื้อบัตรเจ้าวิสิรุ่นได้สัน
ได้แก่คุณ
คุณบางออนสุธรค่ะ
แต่ว่าท่านแล้วว่าท่านแล้วเจ้าเลยแล้วเลย6,000คนแล้ว
บังออนสุ
ไม่
ว่าท่าน
ธร
ไลฟ์สดนี่ครับเขา
แล้ว
คุณบางออนสุธรค่ะ
ตอนนี้เขา ไลฟ์สดจับฉลากกันครับนี่ครับแจกครับ
พี่ดาวสตาร์ถามว่ามีซื้อเลยบอกว่าสัน
แจกครับแจก
โอ้ย
แต่
พี่ดาวแล้วพอเอาดอกไม่แล้วใดก็ได้
6,000 คนบ่
แมน6,000ท่านแรก
ตอนนี้ได้ 6,000 คนนะเพิ่นก็แจกรางวัลครับ
6,000ท่านแรก
มาจับทีละคนมา
แมน
มา
รางวัลละพัน
ใช่
10 รางวัล
ท่านต่อไปเอ้า
โอ้ก็ดีแท้
รางวัลที่5 นะคะ
ดีเลยดีเลย
ดีครับดีครับนี่นะครับ
ท่านต่อไปเงินรางวัล 1,000 บาท
นี่ครับใครอยากได้รางวัลก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามานะครับเด้อ
โคเลโคเล
นาริตาไลฟ์ครั้งที่30
ได้แก่
นะครับ ตอนนี้กำลังจับฉลากกัน
คุณ
แจก
ลำไผ่
ลำไพ
คุณลำไพค่ะภาษาอังกฤษค่ะ
คุณลำไพภาษาอังกฤษนะคะ
แจก
พร้อมโปรไฟล์
รางวัลที่ 5
มาแคมมาจับมา
เขาแจกช่องมาเนี่ย
ผู้สาวเรียกร้องมาให้แคมกับ
แมน
แจกไปแล้ววะ
กัน
แจกไปแล้ว
ผู้บ่าวซุ่มผู้บ่าวจับนะคะได้มู่ข่อย
โอ้ ย
ไม่ได้ดอกเจ้าไม่ได้ดอก
พะนะ เบิ่งมันสิได้บ่เด้อเพิ่นเด้อ
รางวัลต่อไป
มีรถ
รายชื่อคนที่ 6 รางวัล
เพิ่นจะแจกท่องอยู่วะเนี่ย
1,000 บาท
สิบ่เพิ่นสิแจกเงินซะก่อน
ได้แก
แจกเงินไปก่อนบ่
่
กันพวกเขาไรบ่เนี่ย
เฮาบ่ได้ <laughs> ซื้อบัตรจะบ่ได้บ่ให้ทีมงานเจ้าของ
เขาต้องซื้อบัตรเข้าไปเป็นบ่ ที่มาเจ้าของ
ได้แก่
เอ้าข่อยโมเมนต์ที่มาเจ้าของเลยข่อยที่มาเจ้าของว่า
ลูกปลา PS
คุณลูกปลาค่ะ
ข่อยมาจากไกลเลย
คุณลูกปลา
คนนี้ซื้อทุกรอบจำได้ว่าเคยขอเพลง
ครับ
ยังเกาะเพลงของหม่อมเตยนะ
จับฉลากแจกรางวัลครับ
โอ้อันรถแห่รถแห่นะบอก
รถแห่รถแห่
ผม
ห่วงเจ้าสาวรถแห่มา
ซื้อตั๋วซื้
น้อง
อบัตรจองตั๋วเข้ามาเลยนะครับเด้
วินเนอร์ครับ
รางวัลที่7นะคะเงินรางวัล 1,000 บาทท่านที่ 7มอบโชคโดยน้อง
อ อาจารย์นมมืออื่นเพิ่นมีแจกอีกวะนี่
บ่ครับไอ้เบิร์ดละเด้
วินเนอ ร์
แจกคือเด่นเราคือพ่แจกแล้ว
โคเลโคเล
นี่
ได้แก่
มีอาจสิมีแต่ว่าสิเป็นกาแฟสิเป็นโกโก้สิเป็นคอลลาเจนแมนเป็นเกี่ยวกับ
โอ้มีเป็นวะ ครับครับนี่ครับ
คุณภาษาอังกฤษ
เครื่องเขาเรียกอะไร ไอ้สุขภาพอะไรแค่นี้
คุณยุพิน
อ๋อครับ
สุขภาพนะครับ
ดวง
ตอนนี้ยัง ซื้อตั๋วซื้อบัตรจองเข้ามา
เดือน
ท่าน
แล้วครับ
แสงแก้ว
ถ้าเพื่อนเพิ่นแจกอีกครับ
ดวงเดือนแสงแก้วคุณยุพินดวงเดือนแสงแก้ว
นี่ครับ
โมเมนต์ก็
นะคะ
ตอนนี้กำลังแจกกันครับ
ดวงหรือเดือน คุณยุพินนั่นแหละเอาไปให้เพื่อนเบิ้ง มาน้องเคสลูกมาจงให้เพื่อนลูก
รอบแจกอย่างเดียว
อีก 3 คน
ท่านที่ 8นะคะ
โคเล่โคเล่ลูกโคเล่
ท่านที่ 8รางวัลเงินสด 1,000 บาทจากบ้านแสงทองฟินแลนด์มอบโชคโดยน้องเคส ได้แก่
คุณตุ้
อ่านไม่ออก
มพัชนี
ตุ้ม
พัชนี
คุณตุ้ม
คุณตุ้มพัชนี
ตุ้มพัชนีค่ะ
ดูโปรไฟล์ด้วยนะคะ
รางวัลที่9ใช่ไหมคะต่อไป
ให้ทีมนักดนตรีมาจับทีมนักดนตรีมาจับ
รางวัลที่ 9
มาดีหาว่าเฮา
ให้อาจารย์ตอดเพราะว่าเท่ากว่าหมู่
ว่า มาพอมาพอ
มอบโชคโดยอาจารย์ต๊อดนะคะผู้ใดเราจับได้แสดงว่ามีโชคเป็นเนื้อคู่กันเด้อ
เอามาคือนิ่งแค่
ถ้าเขาใหญ่ไล่หุ่นซับไล่ได้บ่
รางวัลท่านที่ 9เจ้าของเงินรางวัล
ได้
1,000 บาทท่านที่ 9มอบโชคโดยอาจารย์ต๊อด
ซับตัวนี้ มาหมองนี้ก็ได้ให้เครื่องเป่ามันมาอยู่น้ำก่อนน้ำกันอยู่นะ
เอาไว้นั่นเอาไว้นั่นใครว่า
ได้
ใหญ่มาหมองนี้ มาที่นี่เขาใหญ่อันนี้ได้บันนี้
ได้แก่
ได้ก็
อันนี้เขาจังไดบันนี้
คุณสมหมายศรีธันรัตน์
ก๊อปปี้นะ
ก็ปีใหญ่ไปหุ่น
ค่ะ
คุณสมหมายศรีธันรัตน์นะคะ
แต่เครื่องเป่าจะเฮ็ดยังไงหรอกไม่เอาง่ายมาก
เกียร์กันสีท่านย่าเนาะ
ว่าจะเฮ็ดกลุ่มจะเฮ็ด
ท่านต่อไปใครจับอีแม่
พวกกลุ่มใหม่เบิดแม่นบ่จะเฮ็ด
เฮ็ดไม่เบิดแล้ว
จะก็
ใครจับคะ
กลุ่มหินสมมาเด้
ให้น้ำตาลจับลูกน้ำตาล
ไม่ใช่ปัญหาดอกอันนี้เพราะเฮ็ดกลุ่มไปแล้ว
มอบโชคโดยน้อง
จับเลย
เพราะว่าโดยมากไมแต่ดึงลงในกลุ่มอันนี้เอา
น้ำตาลนะคะท่านสุดท้ายท่านที่ 10 เจ้าของเงินรางวัล
อันนี้คือปล่อยแล้วนะไม่ใช่ปัญหา
1,000 บาท
ไม่ยากดอก เอาจริงๆก็ได้
โคเลโคเล
งานเราจำได้อยู่
ได้แก่ คุณหนิง
คุณ
คงการ คุณคงการคุณหนิง
ไอ้เพื่อนเบิ่งแค่
คงการ
มึงอ่านถึงหรืออ่านผิดคือกันกับกู
KHONG อะไรอย่าง
ปาดเป็นฮอดผู้ช่วยพยาบาล
ครับตอนนี้แจกรางวัลครับ แจกรางวัลสำหรับผู้โชคดี
H อย่าง คุณหนิง
ผู้ที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา
กงการ
ครับ
นะคะ10 รางวัลผ่านไปแล้ว
คุณทวีพรบอกว่า1 ถึง 30ซื้อตลอด โชคดีได้รับ 1,000 บาทดีใจด้วยนะคะดีใจทุกคนเลยดีใจด้วยทุกคนเลยนะคะ
อาจารย์หนุ่มว่าตอนนี้ก็ยังท่านครับเพราะว่าห้าหมื่น มีรางวัลอีก
สาธุ
และคนที่
บุญ
1,000 บาท10 รางวัลแจกไปแล้วเรียบร้อยนะคะและใครที่ซื้อบัตรจองตั๋วภายในวันนี้คืนนี้เราก็จะแจกอีก30 รางวัลค่ะ
ใครที่ซื้อตั้งแต่รอบที่1ถึงรอบ
รอเลยนะคะ
6,000 รับไปแล้วใช่ไหมทองคำกับเงินสด4 รางวัล
ใช่ค่ะ
ปึ๊บกะย่างพี่ทำไปแล้ว2 รางวัล
ค่ะ
รอบที่2เขาแจกเงิน10 รางวัลเป็น 1,000 บาท10 รางวัล
ค่ะ แมน ค่ะ
รอบที่3
รอบที่3แจกกาแฟ10โกโก้10และก็แป้งนาริตะ10นะคะ
กาแฟ10โกโก้10แป้ง 10ครับผม
ค่ะ และอาจจะแจกคอลลาเจนอีก10
ถ้ามีของ
ถ้ามีค่ะมีแต่ว่าเดี๋ยวดูความพึงพอใจของคุณแม่ว่าสามีจะทำการบ้านไหม
ครับ เอาแฟนคลับสิบดาฉันตีแบบนี้
<laughs> ก็เรียนซื้อ เอออยู่ในใจนี่ล่ะอยู่ในใจนี่ล่ะซื้อรถซื้อรถซื้อบัตรนั่นบ่ลุกดอกมันบ่ลุกคือซื้อเลขดอก
นะใครที่ยังไม่ซื้อตั๋วเราจะไปไลฟ์สดในกลุ่มปิดตอนเวลา 3 ทุ่ม
ทำไมจับได้มีแต่คนเพิ่งเข้าอันนี้บ่แม่นได้จ้าถามว่าเข้าร่วม 1
เอา ตอนนี้ยังไม่ทัน 3 ทุ่มอยู่เลยนี่ มัน3 ทุ่มมาเลย
สามแล้ว
ชั่วโมงที่แล้ว17ชั่วโมงที่แล้ว คือตัวนี้อาจจะ
เราแคป
เขาแคปเอา
ค่ะ
หมายถึงว่าใน 3,000 คนเขาแคปตั้งแต่โดนแล้วนะคะ
ใช่
3 ทุ่มแล้วเด้อจ้า
ตัวนี้มันเป็นการเข้าร่วมตั้งแต่
ตัวนี้คือการบันทึกภาพ
ครับตอนนี้ทีมงานเราก็ซ้อมไปเรื่อยๆครับ ก็ เพิ่งกับที่ไล่สดไปน้ำครับ3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม ครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้จนจบ
กดตรงนี้กด
คลิปนี้ของสบายซ้ำนี่เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ